สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่แสงในใจ พื้นที่เล็กๆ ที่เราอยากให้คุณได้ยินเสียงสำคัญที่สุด คือเสียงของตัวคุณเอง วันนี้เราอยากชวนคุยกันเรื่องความมั่นใจ หลายคนพยายามไขว่คว้า รอให้ใครสักคนชม รอให้คนอื่นเห็นคุณค่า รอให้มีคนบอกว่า คุณเก่ง ถึงจะกล้าเดินต่อ แต่รู้ไหมคะ ความมั่นใจจริงๆ ไม่ได้มาจากเสียงของคนอื่น แต่มาจากเสียงข้างใน ที่คุณพูดกับตัวเองทุกวัน ลองถามตัวเองเบาๆว่า คุณเคยทำสิ่งดีๆ แล้วไม่มีใครเห็นไหม คุณเคยพยายามอย่างเต็มที่ แต่ไม่มีคำชมไหม แน่นอนว่าเคย และถ้าความมั่นใจของเราฝากไว้กับคำชม เมื่อวันไหนไม่มีคำชม หัวใจเราก็จะว่างเปล่าทันที แต่ถ้าคุณมั่นใจจากข้างใน คุณจะรู้ว่า ฉันไม่ต้องให้ใครเห็น เพื่อจะมีคุณค่า ฉันไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เพื่อจะภูมิใจในตัวเอง ฉันไม่ต้องรอเสียงข้างนอก เมื่อฉันฟังเสียงข้างในได้ ความมั่นใจคือการยอมรับในสิ่งที่เราเป็น แม้ยังไม่สมบูรณ์ แม้ยังมีจุดที่ต้องเรียนรู้ แต่มันไม่ลดค่าความเป็นเราเลย ก่อนจากกันวันนี้ ลองพูดกับตัวเองเบาๆว่า วันนี้ ฉันภูมิใจในตัวเอง แม้ไม่มีใครพูดออกมา ฉันฟังตัวเองได้ โดยไม่ต้องรอเสียงจากใคร ความมั่นใจของฉัน เริ่มจากฉัน ถ้าพอดแคสต์นี้ช่วยให้คุณหยุดรอฟังจากคนอื่น แล้วกลับมาฟังตัวเอง ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องแสงในใจ และส่งต่อให้ใครสักคนที่คุณอยากให้เขากลับมาเห็นคุณค่าตัวเองอีกครั้ง แล้วพบกันใหม่ทุกสัปดาห์ ที่นี่ ที่ที่คุณไม่ต้องรอให้พร้อม แค่พร้อมจะฟังเสียงในใจของคุณเอง